สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับ Pele อีกแล้วเนาะ Pele วิธีการ มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านห้วยคูนเนาะอืม บ้านห้วยคูนเฮือนของข้าพเจ้าเองเนาะ ตอนนี้ก็พักเวียกก็กลับมาบ้านเนาะ เป็นเดือนกว่าแล้วที่บ่ได้กลับมาเนาะ มื้อนี้ก็สิกลับมา กลับบ้านมาเนาะ อ่า มื้อนี้ก็ บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพักผ่อนก็ว่าสิไปยามแม่เฒ่าเนาะที่ว่าคลิปก่อนนี่เนาะไปยามเลาเนาะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะไปยามอีกเนาะ อ่ะไปเบิ่งกันเลย สิพาทุกคนไปเล่นนำแม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่าที่ว่าเรานอนเรานอนล้มป่วย <coughs> ป่วยอยู่เนาะ โอ้บ่สบาย <coughs> นี่แหละ ใส่รถนี่แหละไปเนาะมานะ ไปก็ประมาณแปดร้อยหรือว่าหลักหนึงแหละเนาะก็จะฮอดเรือนแม่เฒ่า ไปกันเลย นี่ก็นี่ก็จะเป็นทางออก ทางเข้าเรือนข้าพเจ้าเองเนาะ ทางก็ค่อนข้างยุ่งยากหลายเนาะ เดี๋ยวเราจะซื้อนมซื้อหยังไปให้แม่เฒ่าอีกเนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวว่าไปเยี่ยมเบิ่งอาการของเลาเนาะจะเป็นแบบใดเนาะ ว่าคลิปก่อนนี่ก็ไปเยี่ยมเลาเนาะแล้วก็ให้เงินเลาไปห้าแสนเนาะ แต่ว่า คลิปนี้ก็ <laughs> บ่น่าจะมีเงินให้เลา <laughs> ซุมนี้ เนาะก็ไปฮอดครับ อันนี้ก็จะฮอดทางยางแล้วเนาะ ทางยาง ทางยางก็จะทางหน้านี่ก็จะเป็นโรงเรียนมศสมคุณเนาะโรงเรียนที่ข้าพเจ้าเรียนมาแต่น้อยเนาะ ทางพู้นก็จะเป็นอ่าทางออกไปปากซันเนาะ ทางพู้นก็จะออกไปเชียงขวาง ทางด้านนี่เนาะด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโรงเรียนเทคนิควิชาชีพเนาะ นี่ก็สิ่งที่เคยเรียนคือกันสมัย สมัยยังเป็นนักเรียนอยู่เป็นนักศึกษา นี่กับป้อมตำรวจ อ๋อรถโล่งเลยมื้อนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะแวะซื้อเครื่อง นี่ก็ตลาดห้วยคูน ตลาดบ้านห้วยคูน ซื้อ ขนมแหน่ ซื้อขนมเนี่ย
นมยังแหละ
ขนมเอลเซ่อันหนึง แล้วก็เล็กตะซอยแพ็คหนึ่งหรือแพ็คน้อย
สามสิบพัน
สามสิบพัน ตอนนี้ก็ได้ขนมมาแล้ว นี่ก็เป็นตลาดบ้านห้วยคูน แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางโรงเรียนป้าไม้นะ มา ถ่ายให้เบิ่งหน่อยนึง มีเทคพวก กินกินกิน วัด นี่เนาะเอาเข้าไปทางโรงเรียนป้าไม้นะ โรงเรียนป้าไม้ นี่แหละเนาะอันนี้ก็เคยเรียนเนาะสามปี จบชั้นสูงอยู่นี่แหละ เข้ามาในโรงเรียนป้าไม้แน่นอน ป่าไม้ป่าไม้เต็มเนาะป่าไม้เต็มเลย ก็เคยเรียนอยู่นี่เนาะ สามปี อาจารย์แต่ละคนก็จื้อหน้ากันดีเนาะ เราจะไปเฮือนแม่เฒ่าเฮือนแม่เฒ่ากับอยู่ ติดรั้วโรงเรียนเลยนะแต่ว่าขี่ผ่านโรงเรียนเข้ามา ตอนนี้ก็ฮอดเฮือนแม่เฒ่าแล้วเนาะ เราจะเข้าไปเลย มิดมิดคือสิมีคนอยู่ เดี๋ยวลืมขนม เอาขนมกัน เนาะขนม เนาะตอนนี้ฮอดเฮือนแม่เฒ่าแล้วใครเข้าไปเบิ่งแล้วเนี่ยไปเยี่ยมเรา เราก็อยู่ คนเดียวนะคนอื่นไปเวียกไปโรงเรียนหมดเนาะ เฒ่า เอาของตอน
เออ
อืม
เออขอบใจนะลูกเอ
นี่ เอล้เซ่กับขนม
ย อืมดีมีแห้งให้ลูกขึ้นลูกเกิน เดินหาเธอได้ ขึ้นให้เกินนะลูกเอ้ย
<laughs>
มุสาในการ
หนาวบ่
หนาวก็ เสื้อพัตมา ว่าอันนั้นมาเว้าความบ่เอาเสื้อมา
เอาอันเจ้าว่าเฮาเป็นไผนี่
จักกันนั้นมันตัวเป็นบกอด
อ้าว
เพราะว่ามีโลกเนี่ยเนาะ
อืม
เอ้ตาไปเห็นหงเอ้ย
เจ้าว่าเฮาเป็นไผ
กัว่ามันตัวเป็นบกอด
อ้าว
กันกัน บบี้กูเนาะ
บ่บี้อีก บ่จื้อเฮาอันนี้
อืม บ่จื้อเพ้อแล้วนั่นเฒ่าน่ะ
โอ้
ที่จะบอกเอามาละบอกเฮาเป็นผู้นั้นผู้นี้ก็ อ้าว เฮาเป็นผู้นั้นผู้นี้ก็หานี่ก็
เรา จนบ่จื้อแล้วเนาะว่าเป็นไผเนาะอายุหลายแล้ว
โอ้มัน
เดือนแล้วนี่เฮาก็มายามเจ้าเด้
เออ
จื้ออยู่อ่ะ
นั่นอันนั้นน่ะ
อันใด
จื้อนำหลายคนแด้พัด มันพัด แบบผู้หนึง สองชื่อก็มี
มันเพ้อส่งสื่อ
มา แล้วบ่บอกชื่อ
มันไผ
กูยังบ่จื้อ
อ้าวพ่อเฮาเป็นไผ พ่อเฮาเป็นไผเหรอ
ขอตัว
อืม
ตัวก็บ่จื้อบ่ว่า
อ๋อก็ถามเจ้าเนาะ เจ้าบ่ฮู้ว่าเฮาแท้เจ้าสิฮู้ว่าพ่อเฮาเป็นไผ
เออ ลองเดียวถามซื้อเขาว่าตัวแต่เป็นเท้าไม่เท้ามันยังฮอดบ่จื้อว่ะ อืม ก็เต็มพอโต
เราจับ เราบ่จื้อเฮาเนาะ
ซื้อแต่จื้อนะบัดนี้นะ
แล้วตอนนี้ก็ ยามแม่เฒ่าแล้วแล้วเนาะก็สิกลับเมืองแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Pele วิธีการเด้อขอบใจ